น้ำหอมที่เหมาะกับหนุ่มๆสายสดชื่นนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PawRawPaw ครับวันนี้เราอยู่กับน้ำหอมบ้านบูการีรุ่น Aqva Pour Homme นะครับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับจะเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ผมมั่นใจได้เลยว่า มันจะทำให้ หนุ่มๆหลงรักในการใส่น้ำหอมตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับน้ำหอมตัวนี้ บอกเลยว่าสดชื่น สะอาด แล้วก็มีความ สปอร์ตสปอร์ตหน่อยๆมันเหมาะเหลือเกินครับกับการที่ใช้ในตอนกลางวัน โดยเฉพาะในฤดูหนาวเยี่ยงนี้เพราะว่าฤดูหนาวของประเทศไทยนั้นมันจะไม่ค่อยหนาวกลางวันมันแดดมันจะร้อนมากน้ำหอมกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่กระจายตัวหนักเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ คนที่คุณเข้าใกล้เขารู้สึกไม่อึดอัด มันสดชื่นเหมือนคุณอาบน้ำใหม่ๆน้ำหอมกลิ่นนี้มันให้ความสดชื่นได้ดีเลยครับมันเป็นน้ำหอมที่ใช้ง่ายมากๆไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแนวไหนถ้าคุณใส่กลิ่นนี้มามันจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพและกลิ่นของคุณให้ ดูมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นนะครับอันนี้จากการที่ลองใช้นะครับโดยส่วนตัวยังไม่มีคนชมนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปเข้าใกล้ใครเท่าไหร่และกลิ่นนี้มันก็ไม่ได้กระจายตัวหนักแต่มันก็ไม่ทำให้คนที่ฉีดเองเนี่ยรู้สึกมึนหัว กลิ่นนี้มันทำให้ผมนึกถึงตอนผมไปเที่ยวทะเลกลิ่นมันมีไอกลิ่นของทะเลจางๆ ผสมกับความ citrus ของส้มแล้วก็ larvender ผสมกันนะครับแล้วก็ base สุดท้ายมันจะมีความเป็น woody หน่อยๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันใช้ง่ายมากๆมันเหมาะกับตั้งแต่ คุณอายุ สิบห้า สิบหก คุณก็ฉีดได้เลยมันให้อารมณ์วัยรุ่นใสๆอะครับใสๆวัยรุ่นชอบอารมณ์ประมาณนั้นกลิ่นนี้ด้วยความที่มันใช้ง่ายมันทำให้คุณใช้ได้ในหลายๆโอกาสถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้มันจะคุ้มมากๆเมื่อคุณได้ได้ซื้อมาเพราะว่าโอกาสในการใช้มันมากมายเหลือเกินไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวกับแฟนไปดูหนังไปคาเฟ่ไปทำงานกลิ่นนี้ไม่ทำลายใครครับบูการีเขา รังสรรค์กลิ่นมาได้ดีครับมันมาพร้อมกับทรงเก๋ๆแบบนี้ครับ ผมซื้อขวดเล็กมา ด้วยความที่ผมต้องการไปฉีดข้างนอก นอกบ้านเนื่องจากว่านอกจากกลิ่นนี้มันจะไม่กระจายตัวหนักๆแล้วมันจะมีบางมุมที่ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่แต่ก็อยากจะให้กลิ่นนี้มันอยู่กับเราทั้งตัว วิธีการของผมก็คือซื้อขวดเล็กมาแล้วก็ พกมันไว้แล้วก็ไปฉีดระหว่างวัน เอ่อผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับที่มันจะทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นที่ ที่ดีแล้วก็ในช่วงไปทำงานนะครับมันจะมีบางโอกาสที่เราต้องออกไปกินข้าวนอก ออฟฟิศอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ต้องไปเดินไปเจอกลิ่นควันที่ อยู่ริมท้องถนนเราต้อง ไปเจอกับ กลิ่น ควันของร้าน ไก่ย่าง หรือว่าในร้านอาหารเองก็ตามมันอาจจะมีกลิ่นที่ อบอวลอยู่ในนั้นมันทำให้เสื้อเราเหม็นได้ถ้าคุณสมมติลองคุณคิดง่ายๆคุณไปกินชาบู คุณไปกิน บุฟเฟ่ที่เป็นปิ้งย่าง หรือคุณไปกินหมูกระทะ กลิ่นมันก็จะติดเสื้อของคุณไปถูกไหมครับ แต่ว่าการที่เรามีพวกน้ำหอมไว้มันก็จะช่วยแก้ขัดได้ แล้วมันก็ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะครับ กลิ่นนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่ผิดหวังนะครับ และน่าจะชื่นชอบได้ง่ายๆ จะมีคนที่น่าจะไม่ชื่นชอบมันก็น่าจะเพราะว่ากลิ่นแนวแนวนี้มันหาได้ง่าย แล้วก็มีตัวเลือกเยอะ พวกกลิ่นแนวแนว citrus นะครับ มันมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็กลิ่นจะไม่ค่อยฉีกกันเท่าไหร่ นี่เหมือนจะเป็นตัว basic ที่คุณจะหากลิ่นแนว citrus ที่ดีได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าคุณยังไม่ชินกับการใช้น้ำหอมรุ่นอื่นยี่ห้ออื่น คุณลองมาใช้กลิ่นนี้ครับ มันจะเป็นกลิ่นที่คุณเริ่มต้นกับมันได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ อย่างที่บอกไม่กระจายตัว ติดไม่ทนนาน แต่ใช้ง่าย ถ้าคุณอยากจะ blind buy ก็คือการซื้อโดยไม่เห็นตัวสินค้ามาก่อน การไม่เคยดมสินค้ามาก่อน มันเสี่ยงมาก แต่ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ผมว่าคุณผู้ชายสามารถปิดตาแล้วกดซื้อได้เลย ถ้าคุณเจอแหล่งที่ถูกใจนะครับ ราคาดีๆ ซื้อเลยครับ แต่ต้นนี้คงไม่มีอะไรมาก มันไม่ได้เย้ายวนฝั่งตรงข้ามขนาดนั้น หรือเปล่าก็ไม่รู้ เนื่องจากไม่ไม่มีคนชมว่าหอม แต่ตัวเองรู้สึกว่ามั่นใจว่ามันหอม แค่นั้นเอง ผมก็เลยไม่กล้าบอกว่ามันจะทำให้เพศตรงข้ามชอบกลิ่นนี้ของคุณหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจได้เลยครับว่ากลิ่นนี้ครับ มันจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจไปด้วยตัวเองว่าวันนี้ฉันตัวไม่เหม็นแน่นอน เป็นของเบสิกที่ควรจะมีติดบ้านติดกระเป๋าไว้มากๆนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบการรีวิวแบบนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ